อืม สวัสดีจ้า แกงหน่อไม้ใส่ผักชะอม ใส่หมูสามชั้น ใส่กะทิ อยากกินมาโดนแล้ว อืม เป็นตาแซ่บคักเด้อพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บแซ่บนำกันเด้อ คิดอยากมาโดนแล้ว เอาจัดไปเลยมื้อนี้เต็มเต็มเลย เตรียมเรียบร้อย บ่ได้ใส่ข้าวเบือเดะนี่ ใส่ อั่น แป้งมันสำปะหลังมันก็ข้นแล้วพี่น้อง แป้งมันสำปะหลังข้นเหนียวนุ่มหนุบหนับ อร่อยแซ่บขนาดเลย ถ้าใส่ข้าวเบือก็แซ่บ ใส่แป้งนี่ก็แซ่บคือกัน แซ่บซุอันนั่นล่ะ เราบ่ต้องเฮ็ดแบบฉุกเฉินว่องไว บ่ต้องไปแช่ ให้มันยากอะนะ